อ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เจ็ดโมงครึ่งวันที่สิบหกวันหวยออก
ทำไม อ๋อวันหวยออกวันหวยออก
อ่าใครที่ยังจะไม่มีเลขด่งเลขเด็ดนะคะหมายบอกเลยว่า ทุกคนหลั่งไหลกันไปที่นี่นะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ๆๆ ฮะที่ไหน อย่าบอกว่าอะไรจักรพรรดินะ
ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันอันอันนั้นอันอันอันนั้นเป็นบุคคลแต่อันนี้เป็นเรื่องของเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะไปที่วัดโพวัดกะโพช่างหม้อนะคะศรีสะเกษนั่นเองค่ะไปบวงสรวงบูชารูปปั้นพญานาคไม่เพิ่งรู้ว่าพญานาคมีถึงสี่ตระกูลด้วยกันปกติอาจจะ
อ๋อ อืม
รู้แค่ว่าปกติอาพญามีพญานาคพ่อปู่อะไรเงี้ยเวลาไปกราบไหว้นะคะเขาบอกว่าชาวบ้านแห่ไปขอเลขเด็ดกันที่นั่นค่ะเนืองแน่นเลยแล้วบางคนก็ไปแก้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพญานาคที่มีถึงสี่ตระกูลนะคะแต่ละตระกูลเนี่ยก็จะมีความยาวนะคะอยู่ที่ห้าสิบห้าเมตรไปจนถึงห้าสิบเก้าเมตรด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลอดนะคะใต้ท้องพญานาคได้เลยค่ะ
พญานาค ครับ อืม
นะเพื่อเป็นสิริมงคลไปไหว้ไปกราบขอพรนะคะสักการะได้เลยนะคะยิ่งเฉพาะนะคะช่วงใกล้หวยออกนะอย่างต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนเนี่ยทุกคนก็จะพาไปจุดธูปเทียนขอเลขเด็ดค่ะแล้วผู้โชคดีนะคะที่ได้แบบเลขดงเลขเด็ดก็มีการรำแก้บนต่างๆนานานะไม่พอแค่นั้นค่ะยังมีพวกคณะหมอลำมาอธิษฐานจิตนะคะลอดใต้ท้องเจ้าปู่พญานาคทั้งสี่ตระกูลอีกด้วยค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรในเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ
อื ม ครับ
ใครที่อยากจะไปสักการะนะคะไปขอพรวันนี้ยังทันคุณผู้ชมขาไปขอเลขกันได้นะคะจริงๆก็ถ้าไม่ได้เรื่องของเลขก็เป็นสิริมงคลก็ได้ไปขอดลบันดาลเรื่องงงเรื่องงานอย่างนี้ไปได้นะคะวัดกระโพช่างหม้อค่ะตำบลดองกำเม็ดนะคะอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ
ครับ อื
อืม
ม
เสร็จจากที่นั่นแล้วอ่ะทีนี้เราก็ไปร่วมกันทำบุญนิดนึงไปไหว้พระ
เออ ต้องเข้าวัด เข้าวัดบ้าง
อ่าใช่
เดี๋ยวที่คุณแพรรี่อ่ะ
เออเขาบอกว่าไง
เขาบอกเดี๋ยวหลวงพ่อจะตกงานกันหมดแล้ว
เออพอล่าสุด
เออ ก็มีแต่คนแบบว่า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเจอไปขอพงขอพรกับพระ
ไม่ต้องแล้ว
เพราะพระท่านน่ะ
อืม
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ่า
ใช่ไหมฮะ แล้วก็สืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะแต่
นะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่ศีลสูงอ่ะ
อ่า
อันเนี้ยคนก็ไปไปไหว้ไปไปแบบ
อืม
เป็นศรัทธา
อ่า
แต่ณปัจจุบันเนี่ยคนก็เลือกไปศรัทธา
บุคคล
เออ
ที่อาจจะมีอะไรบางอย่าง <chuckles>